I'm in California where it never rains. You and I were fighting and I needed space. Every day is sunny, oh, that's what they say. Since I landed here, it's raining every day. You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Do you love me? Do you not? Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue. Drove into the desert to look at the stars. Wonder where we're going and where we are. Tell me why a flower will he break my heart? Did we stop growing 'cause it got too hard? You and I are stormy too. Wonder if I'm good for you. Are we ignoring the truth? You like to pull me apart. Forget me, forget me not. Either way, you had me from the start. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue. Blue. I hope we make it super blue. I hope we make it super blue. I hope we make it. Maybe the rain will pass soon and leave us with a super blue. Baby, I know it's been a rough June. I hope we make it to our super blue.
อันนี้คือต้นอะไรนะ
รวยไม่เลิกนะคะทุกคน
เราจะรวยไม่เลิกนะฮะ
ไม่เลิกรวยนะคะ
ไม่เลิกรวย รวยไม่เลิกนะ
รวยไม่เลิก เดี๋ยวเราจะซื้อไปเลี้ยงนะคะ
เอาไปปลูกสักต้นหนึ่ง
เอาไปปลูกที่ห้อง เดี๋ยวเราจะไปหากระถาง
ไป
ใส่รองน้ำ
เดี๋ยวจะไปหากระถางใส่นะครับ
อันนี้ใส่กระถางครั้งแรกบอกว่าอยากได้สวนผัก
สวนผักก็มีนะครับ
แต่ว่าไม่เขาใส่ต้นอะไรเราไม่รู้
อันนี้ต้น วาสนา
อีนางหยิบเงินก่อนเดี๋ยว20 บาท
อันนี้จะเป็นช้อนเงิน
อันนี้ 20 บาท
ช้อนเงินช้อนทองคุณแม่ก็จะเอา
บ่ได้ก็ อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่
ราคาจะอยู่ด้านหลัง
520
520 บาท แม่เจ้า
ม่วงเจริญ
อันนี้อะไรเนี่ยม่วงเจริญกี่บาท
ช้อนเงินช้อนทอง ไม้เมล็ด ม่วงเจริญด่าง350
350
อันนี้ก็350
แต่อันนี้แพงหน่อยนะครับ
แต่เราก็อยากได้นะเดี๋ยว ฝากมือเขามีห้องน้ำไหม
เราจะมาเลือกกระถางกันนะครับ กระถางต้นไม้ อันเล็กๆไหนดี อันนี้200กว่าบาทนะครับ คุณแม่เอากระถางอันไหน
เอาแบบที่มันยาวๆอ่ะที่มันใส่ได้ด้วยกัน
อันนี้30นะครับ30
เอาอันละ30ไหม
เอา30ก็ได้
ขาวดำด้วยกันนะ คลิปนี้นะคะ
เป็นคลิปสั้นๆ
ใช่นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องโบบีมเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย เราจะรวยไม่เลิกกันไป
ไปค่ะ
กลับแล้ว